BCM Channel สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับวิธีการอัปเดต ที ยู แปด เช่นเคยนะครับผมสำหรับตัว ที ยู แปด ก็จะมีปัญหาข้างต้นดังนี้เลยนะครับ เรื่องของการ ให้นะครับลบตัวไฟล์ squad นะครับ อ๋อวิธีการทำเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนะครับผมสาเหตุที่ ที ยู เจ็ด กับ ที ยู แปด เนี่ยมันมีการอัปเดตในระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะเร็ว ก็เพราะว่าตัวเกมนั้นมีการแก้ไขเรื่องของ gameplay นะครับที่มันมีบั๊กในส่วนของลูกส่งนะครับหรือการวิ่งไล่กวดไล่แย่งบอลอะไรต่างๆ พวกนี้มันจะมีรายละเอียด detail นะครับอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ตัว mod ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีพวกรองเท้าถุงมือนะครับ ถุงเท้า ankle รัดเท้านะครับ เทปพันมือนะครับ พันข้อมือพวกนี้ แล้วก็เรื่องของตัวใบหน้านะครับ ที่เป็น mod face ต่างๆ รวมถึงตัว tattoo นะครับ ตอนนี้ตัวเกมมันมีการเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะมีออกมาในตัว ที ยู เก้า ก็ได้นะครับ เรื่องของ อ่าหน้านะครับผม ส่วนตัวไฟล์ modding นะครับ ใครจะลงตามผมก็ได้นะครับ ตอนนี้ mod มันมี ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวใช้คล้ายๆกันก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ หรือใครจะ rollback นะครับ ไปที่ตัว ที ยู หกจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะอัพมาเป็นตัว ที ยู แปด นะครับผม เพราะว่าในส่วนของ ที ยู แปด เนี่ยค่อนข้างที่จะมีไฟล์ mod น้อยอยู่เหมือนกันครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสัปดาห์หน้ามันจะอัพเป็น ที ยู เก้า หรือเปล่านะครับผม ในส่วนของอ่าไฟล์ต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีพวกปลดล็อกลีกนะครับเกาโชนะครับลีกอิตาลี แล้วก็ชุดแข่งนะครับ โลโก้สโมสรนะครับ แล้วก็จะมีตัว eSIM eSIM ก็เหมือนเดิมนะครับ eSIM ก็จะเป็นพวกมุมกล้องต่างๆนะครับ มุมกล้อง set piece มุมกล้องอ่าเวลาเล่น gameplay นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของสีนะครับ สภาพสนามพวกนี้หรือใครจะใช้แตกต่างจากนี้ก็ลองแปลดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวไฟล์กับตัว modding อ่ะมันชื่อตรงกันอยู่แล้วนะครับ ลองเลือกใช้ดูนะครับ ถ้าอยากใช้แตกต่างออกไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว gameplay นะครับ gameplay เองก็มีให้ใช้ตอนนี้อยู่ สอง เจ้านะครับ ก็จะมีของเกียร์นะครับที่เป็น Overhaul Gameplay แล้วก็ของตัว Daniel อีกตัวหนึ่งนะครับ สองตัวนี้ก็มีความแตกต่างนะครับ เรื่องของการส่งนะครับ เรื่องของการ จังหวะการวิ่งพวกนี้ก็ลองใช้กันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมุมกล้องนะครับ การ เล่นลูกลูกโทษนะครับ ลูกตั้งเตะ ลูกฟรีคิกต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ eSIM นี่นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ มุมกล้องก็อาจจะไม่ได้ถอยไปไกลนะครับ เหมือนของตัวเวอร์ชันก่อนหน้านั้นนะครับ อ่าก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเรื่องของมุมกล้องนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นตัว gameplay นะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับ เกียร์นี่ก็จะมี สอง ตัวนะครับ ก็จะมีเกียร์ที่เป็น gameplay แล้วก็เป็นเกียร์ที่เป็นตัว New Season นะครับ ลองใช้ดูโลโก้ทีวีก็เหมือนเดิมนะครับ เอามาให้ อยู่หลายแบบนะครับ ก็ใช้ได้แค่ หนึ่ง อย่างนะครับ ก็ลองไปเลือกใช้นะครับผม อ่าแล้วก็ตัว Unlock Sponsor นะครับ พวกนี้เท่าที่ลองใช้ลองเล่นดูไม่มีปัญหาเรื่องบั๊กนะครับผม แล้วก็ตัว Squad นะครับผมแนะนำให้ใช้ตามผมเลยนะครับ ก่อนจะไปทำในส่วนของตัว Squad ที่ขึ้นปัญหาเรื่องให้ delete นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีแก้แบบไหนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลาผมรันตอนนี้ก็รันแค่ตัว FIFA Mod Manager ตัวเดียวนะครับ เวลาเข้าดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเห็นไฟล์ปกตินะครับ แล้วก็จะขึ้นมาให้ delete นะครับ ไม่ต้องกด delete นะครับ ให้เราออกจากเกมนะครับ หรือไม่ก็กดปุ่ม Windows ก็ได้ ไปที่โปรแกรม อาร์ ดี บี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ เสร็จแล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Open File นะครับ ไปเลือกเอาไฟล์ Squad ของตัวเกม ที่เราได้ก๊อปไปวางไว้นะครับ ชื่อก็ตามนี้เลย ตัวตารางนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงการ Import อะไรเข้ามานะครับ เราสามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็เซฟลงไปแค่นั้นเลยนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดาวน์โหลดตัวไฟล์ Squad ได้ปกตินะครับ จะไม่มีการขึ้นให้เราต้อง delete squad ทิ้งนะครับผม จากนั้นเราก็กลับมานะครับที่ตัวเกมก็มาดาวน์โหลด Squad ปกติได้เลยนะครับ ชื่อก็ยังเป็นชื่อเดิมนะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ โหลดแล้วก็เซฟนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปดูในไฟล์ edit ต่างๆนะครับ ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าที่เราแก้ไขเข้าไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ unlock coach นะครับ ก็คือพวกเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าต่างๆนะครับ รองเท้า ก็อาจเดี๋ยวสักหน่อยนะครับ จะมีตัวไฟล์เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เรื่องของการอัปเดตโค้ชผู้จัดการทีมก็ประมาณนี้แล้วกันไปแบบเร็วๆนะครับผม เรื่องของชุดแข่งนะครับก็เป็น New Season นะครับ ชุดแข่งก็อาจจะยังมีให้เลือกใช้ไม่เยอะเหมือนของ FC ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็มีแค่สามชุดนะครับ มีชุด หนึ่ง ชุด สอง แล้วก็ Third Kit ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม สำหรับสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของตัว gameplay นะครับ ของตัวเกียร์แล้วก็ของ Daniel เองนะครับ การใช้นะครับเราก็ใช้เพียงตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเอาลงทั้ง สอง ตัวนะครับ เพราะว่ามันเป็น gameplay เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ติดปัญหาในส่วนของวิธีการทำต่างก็ลองทักเข้ามานะครับ สอบถามเพิ่มเติมทางเพจก็ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าตัวไฟล์ ที ยู แปด นะครับ ยังไม่อัปเดต เพิ่มไป เป็น ที ยู เก้า นะครับ ถ้ามีไฟล์เพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปอาจจะมาช้าสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ติดภารกิจเยอะจริงๆ บางทีว่าจะลงตั้งแต่ตัว ที ยู เจ็ด แล้วนะครับ สุดท้ายตัวเกมก็มาอัปเดตเรื่องของตัว gameplay ไปซะก่อนนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามช่องนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
First kick of the ball and we're away.
Salah. The ball is lost and the chance has gone too. Real opportunity. And that was a real chance, an early chance, but it's been missed.
It has, and he should have scored. He'll have to refocus now because there's a long time left in this game.
Saka. Played to Gabriel. Odegaard. Odegaard. He takes it on. And it's a pretty good save by the keeper. McAllister. Promising looking ball. Oh, they looked in there. That's nicely cut out. Oh, being squeezed. Unsurprising who we've singled out as our player to watch. What should we expect today, Sue?
Yeah, it's his ability on the ball for me. I know it's a cliche, but it's almost as if he's got it on a string at times. He's just able to manipulate it so well, work within those tight spaces, and then can pick out the right pass or get his shot.